ยอดขอสินเชื่อจีนพลิกกลับมาทรุดหนัก บิตคอยน์ทะลุ 88,000 รับทรัมป์หนุนสินทรัพย์ดิจิทัล แหล่งข่าวเผยจีนยุโรปไร้วี่แววยุติข้อตกลง EV สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนพบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยครับเมื่อคืนนี้ก็ถือเป็นคืนที่เงียบๆหน่อยนะครับไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับผมก็หลังจากที่ตลาดก็รอดูครับว่าตัวของประธานาธิบดีคนใหม่ครับของนายทรัมป์เนี่ยนะฮะจะมีอะไรไหมนะครับผมจะมีนโยบายอะไรที่ออกก่อนออกหลังนะฮะแน่นอนว่าในหลายๆนโยบายของทรัมป์เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้คำว่าเกรี้ยวกราดแล้วกันนะฮะมีผลกระทบนะครับต่อหลายๆฝ่ายเนี่ยตลาดก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันน่าจะทำได้เร็วบางอย่างมันน่าจะทำได้ช้านะครับก็ไปดู action จริงของทรัมป์ครับว่าจะทำยังไงนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนด้วยนะครับก็คุณไบเดนก็จะส่งต่อนะฮะสิ่งต่างๆให้กับคุณทรัมป์ซึ่งคาดว่าโดยนิสัยของไบเดนอาจจะไม่ได้ทำให้ นะมี การเปลี่ยนถ่ายนะฮะงานเนี่ยนะฮะไปสู่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยากมากนักนะไม่เหมือนสมัยทรัมป์นะถ้าจำกันได้นะตอนที่ไบเดนได้รับเลือกใช่ไหมฮะแล้วก็ทรัมป์เนี่ย จะเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหตอนนั้นวุ่นวายมากทรัมป์เนี่ยเล่นนู่นเล่นนี่เหมือนกับเอา บ้านๆกับวางบอมมาแหละนะครับทรัมป์เนี่ยวางบอมเยอะมากนะกว่าไบเดนจะเข้าบริหารเต็มที่เนี่ยนะครับผมก็ต้องไปแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้ทรัมป์วางไว้เนี่ยนะครับโอ้หลายเดือนนะฮะ ที่กว่าที่ไบเดนจะแบบว่าโอเคผมพร้อมแล้วผมทางออกได้ใบต่างๆออกมานะครับก็รอบนี้เป็นไบเดนส่งให้ทรัมป์ก็ไม่น่ามีอะไรครับผมก็ไบเดนไม่น่านิสัยเสียเหมือนทรัมป์นะฮะ ก็น่าจะเปลี่ยนถ่ายกันไม่นานครับแล้วก็ทรัมป์มาเข้าสู่สภานะครับตลาดก็ช่วงนี้ก็อาจจะ เงียบๆครับลองรอดูนะติดตามว่าทรัมป์จะเป็นยังไงจะทำอะไรขนาดสัปดาห์ที่แล้ว FOMC ประชุมดอกเบี้ยเนี่ยปกติตลาดจับตาเป็นพิเศษอะไรแต่พอทรัมป์ได้ปั๊บ เฟดประชุมดอกเบี้ยตลาดแทบจะไม่สนใจเลยยังไงก็ไม่รู้แหละงงไปหมดนะครับผมก็น่าจะเป็นภาพที่คนติดตามกันต่อไปครับว่าสิ่งที่ทรัมป์หาเสียงไว้เขาจะทำได้เร็วแค่ไหนนะเมื่อเขาเข้ารับตำแหน่งแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าจะมาก่อนเลยนะครับ ก็ ที่น่าทำได้เร็วๆก็จะมีอย่างพวกการปลดผู้ว่ากลต.แบบนี้นะครับ การแต่งตั้งนะครับผู้ว่ากลต.คนใหม่ ตัวของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่นะครับแล้วก็จะเอา สิ่งที่เอาคนที่ตัวเองนะครับ ไว้ใจขึ้นนะครับซึ่งคาดกันว่าจะเป็นคนที่ ถ้าเป็นในแง่ของ Finance เนี่ยทรัมป์เขาจะมีสิ่งที่อยากได้ก็เขาเป็นคนที่หนุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับคริปโต NFT อะไรพวกนี้นะครับแน่นอนคนคุมกฎจะเป็นคนที่ favor พวกนี้นะเพราะนั้นพวกนี้การตั้งกองทุนสินทรัพย์ดิจิทัล ETF Bitcoin ETF NFT อะไรพวกนี้มาแน่นอนผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆนะครับหรือเขาก็อยากให้ เขาไม่อยากให้ธนาคารต่างๆเนี่ยนะครับมีโดนในตัวบาเซล3นะครับที่มันเป็นกฎที่จะต้องเพิ่มตัวสัดส่วนนะการดำรงเงินทุนสำรองเนี่ยนะครับเพราะว่าเขากลัวนะครับคือไอ้ทางมาตรฐานบัญชีตัวบาเซลเนี่ยนะเขากังวลว่าแบงก์ต่างๆในสหรัฐมันจะเป็นเหมือนปีที่แล้วครับที่มันมีปัญหาในตัวของ Silicon Valley Bank นะฮะที่มันล้มไปเขาบอกเอ้ยงั้นธนาคารต่างๆต้องเป๊ะมากขึ้นนะในการกันเงินทุนสำรองเพื่อไม่เกิดเคสแบบนั้นอะไรแบบนั้นทรัมป์บอกว่าไม่เอาอันเนี้ยไม่ต้องไปตั้งสำรองเยอะปล่อยไปปล่อยกู้ไปปล่อยสินเชื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจไปก็ได้อีกการอันนี้อีกการหนึ่งครับซึ่งพอรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นของเขาปั๊บก็อาจจะมาดูตรงนี้ให้เพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปอีกการหนึ่งที่เขาอยากจะทำครับก็จะเป็นเรื่องของการปลดนะคุณเจอโรม พาวเวลนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำไม่ได้นะครับโดยกฎหมายจริงๆอ่ะเขาไม่สามารถปลดทางคุณเจอโรม พาวเวลได้โดยตรงถ้าปลดสั่งปลด แบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยเขาก็จะโดนฟ้องกลับได้ว่ามีเหตุผลเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหรือว่ากลต.ผู้ว่ากลต.พวกนี้นะครับเท่าที่น่าเข้าใจนะ เขาปลดได้ตั้งแต่งตั้งใหม่ได้นะไม่ติดแต่ด้วยความที่ถ้าเป็นเฟดนะธนาคารกลางเนี่ยมันจะมีกฎหมายความเป็นอิสระนะจากรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถปลดแบบไม่มีเหตุผลได้นะคุณพาเวลแกก็บอกสัปดาห์ที่แล้วว่า ถ้าไล่ก็ไม่ไปนะเขาก็จะทำงานต่อนะครับผมก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่แกอยากได้แต่น่าจะทำไม่ได้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวดูกันต่อครับตลาดก็จะดูคงเป็นลักษณะของ sideway สักระยะสั้นๆนะครับ S&P 500 ครับเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.1% ดาวโจนส์เพิ่มขึ้นมา 0.69% นะครับ NASDAQ เพิ่มขึ้นมา 0.09% นะครับ ยุโรปก็ rebound ขึ้นมาหลังจากที่เจอทรัมป์ไปก็บวกบวกลบลบครับผมก็กังวลกันว่าตัวของเรื่องยานยนต์จะโดนกำแพงภาษีไหมนะครับแต่อย่างที่ ถ้าใครตามรายการของเราก็สบายแล้วนะพูดไปแล้วนะครับว่าของยุโรปเนี่ยมันก็ยังไม่แน่ครับว่าทรัมป์จะตั้งกำแพงภาษีไหมแล้วก็อย่างหนึ่งคือยุโรปเนี่ยนะครับเขามีโรงงานผลิตในสหรัฐเยอะเหมือนกันนะครับก็สร้างที่สหรัฐแล้วก็ขายในสหรัฐเองนะครับเพราะจริงๆก็ ถ้าโรงงานมันยุโรปส่งไป ผลิตยานยนต์แล้วส่งไปสหรัฐจริงๆมันก็ต้นทุนมันก็สูงนะเพราะว่าโอเคค่าแรงในยุโรปเนี่ยก็แพงไม่ได้ต่างกับสหรัฐแล้วมีค่าขนส่งสินค้าใหญ่ๆอย่างยานยนต์ข้ามประเทศล่องเรือกันไปอยู่ในสหรัฐแล้วก็ฐานประเทศสหรัฐเขาจำนวนคนเขาเยอะกว่าต้องเยอะฮะนั้นโรงงานมันก็ไม่พอหรอกครับเพราะนั้นโดยถ้าเราไปดูข้อมูลจริงๆนะครับ ตัวของยานยนต์ในฝั่งของยุโรปโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับโรงงานที่อยู่ในสหรัฐเองนะเอาแค่โรงงานที่อยู่ในสหรัฐเองเนี่ยส่งออก ครึ่งหนึ่ง แปลว่าอะไรแปลว่ากำลังการผลิตในสหรัฐเยอะมากครับเยอะจนผลิตแล้วขายในสหรัฐเนี่ยแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งส่งออกนะครับแล้วมันมีตัวที่ส่งจากที่จำเป็นต้องส่งจากยุโรปเข้าไปสหรัฐเองเนี่ยนะสัดส่วนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับก็อาจจะเป็นรถบางรุ่นที่แบบ ซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยนะที่มันอาจจะไม่สะดวกที่จะมีโรงงานในสหรัฐเพราะว่าผลิตน้อยก็เลยต้องส่งไปแทนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับซึ่งแปลว่าผลกระทบจริงๆอ่ะฝั่งยุโรปสหรัฐอาจจะ ไม่ได้กระเทือนขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะไปว่ากันที่จีนครับที่ว่าจะทรัมป์เนี่ยตั้งกำแพงภาษี 60% จริงไหมแล้วก็จะตั้งเมื่อไหร่นะครับก็ตัวของ Stoxx 600ครับปรับตัวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา 1.13% นะ CAC 40 ของฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1.2% DAX ของเยอรมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา 1.21% นะครับ ฝั่งของเอเชียครับก็เป็น sentiment ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแน่นอนครับจีนก็ลุ้นนะว่าจะโดนภาษีเมื่อไหร่นะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่เราคุยกันไปในสัปดาห์ที่แล้วครับว่าตัวของจีนเนี่ยนะครับไอ้ภาษี 60% ที่ทรัมป์บอกเขาจะตั้งเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องตั้งจริงมันได้เท่านั้นนะฮะเพราะว่าตัว สุดท้ายแล้วมาถึงปั๊บอยู่ดีๆตั้งเปี้ยง 60% ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่สไตล์ทรัมป์ครับทรัมป์ก็เป็นสไตล์นักธุรกิจใช่ไหมเขาก็ต้องอยากได้ อะไรบางอย่างนะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเอาตัวนี้ครับการตั้งกำแพงภาษี 60% เนี่ยเป็นตัวขู่ไว้ก่อนแล้วก็ดึงจีนเข้ามาเจรจาแล้วก็อาจจะค่อยๆเพิ่มที่กำแพงภาษีทีละนิดทีละนิดทีละนิดดึงจีนเข้ามาเจรจาแล้วก็คุยกันแล้วก็ทำไงให้สหรัฐได้ประโยชน์น่าจะเป็นภาพประมาณนี้ซะมากกว่านะครับยังไงก็ตามก็จีนไม่น่าจะได้ประโยชน์อยู่แล้วล่ะมันก็อยู่ที่ว่าเสียประโยชน์มากเสียประโยชน์น้อยลงตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เอเชียเมื่อคืนนี้ครับผมนิกกี้225ครับของญี่ปุ่น flat นะครับ CSI 300ของจีนเนี่ย rebound ขึ้นมาได้นิดหน่อยนะฮะ 0.6% ฮั่งเส็งถูกฝรั่งเทขายอยู่นะฮะลบไป 1.45% นะครับ เซ็นเซ็กเนี่ย flat นะครับเซ็ตบ้านเราลบ 0.5% JCI อินโดลบ 0.28 VN เวียดนามลบ 0.52% นะครับทองคำเมื่อคืนนี้ครับปรับตัวลดลง 2.4% นะครับ WTI ครับลบไป 3.11% นะขณะที่พันธบัตร2ปี10ปีสหรัฐก็ ยิวเด้งขึ้นมาเล็กน้อยครับพันธบัตร2ปีก็เด้งขึ้นมา5 basis point ปิดที่ 4.3% แล้วก็พันธบัตร10ปีเด้งขึ้นมา1 basis point ปิดที่ 4.32% นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจครับเมื่อคืนนี้มีแค่ตัวของยอดการปล่อยสินเชื่อใหม่ของจีนนะครับก็ออกมา ค่อนข้างจะแย่เลยฮะซึ่งตลาดก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าก็กันยากับตุลาครับทั้ง2เดือนเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอัดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมาเต็มเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่สามารถดึงเศรษฐกิจพุ่งขึ้นมาได้นะครับเอามาดูตัวเลขกันนะครับก็ตัวเลขยอดปล่อยสินเชื่อของจีนนะครับของเดือนตุลาคมครับหลังจากที่ เดือนกันยายนกับกันยาตุลา2เดือนนี้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมาเพียบเลยลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยแต่โหลดมีดอกเบี้ยมี4ตัวลดทุก4ลดทั้ง4ตัวเลยแต่กลายเป็นว่าตัวของการยอดขอสินเชื่อนะครับมันทรุดค่อนข้างจะหนักแล้วนอกจากจะทรุดหนักแล้วนะครับที่แย่ไปมากกว่านั้นคือตัวเลขที่มันแย่แล้วเนี่ย 75% ยังมาจากการออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ แปลว่าตัวเลขที่แย่แล้วแย่ๆนะฮะมาจากเศรษฐกิจจริงๆมาจากการปล่อยสินเชื่อจริงๆของเอกชนจริงๆนะของธนาคารทั่วไปจริงๆแค่ 25% เท่านั้นเองนะนั้นปกติเนี่ยถ้าจะเอาที่ถูกที่ควรคือเราต้องลบพันธบัตรออกไปครับเพราะพันธบัตรเป็นสิ่งที่รัฐบาลเขาอัดนะเนาะมันก็ไม่ได้สะท้อนเศรษฐกิจนะถ้าลบพันธบัตรออกไปเนี่ยเละเทะเลยฮะสำหรับการปล่อยสินเชื่อของจีนในเดือนตุลาคมก็คือถ้าโดย seasonal แล้วนะครับปกติเนี่ยธนาคารจีนเขาจะ มันจะไล่เป็น การปล่อยสินเชื่อโดย seasonal ปกติของจีนมันจะเป็น slope ขึ้นทุกๆ3เดือนครับก็คือ เดือน1เดือนแรกของไตรมาสจะปล่อยน้อยแล้วก็ค่อยๆเยอะขึ้นมาเดือน2เดือน3มันก็จะเป็นแบบว่า มกราน้อยกุมภากลางมีนาเยอะประมาณนี้นะครับมันก็เหมือนนึกถึงเซลล์ปิดยอดนะครับก็จะแบบเฮ้ยมีนาคมจะปิดงบประจำไตรมาสแล้วยอดไม่ถึงอัดสินเชื่อภาพมันจะเป็นประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นปกติ seasonal แล้วตุลามันจะ ปล่อยน้อย พอยอดีขึ้น ธันวาคมพุ่งมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่า seasonal มันจะเป็นอย่างนี้ก็จริงนะครับแต่ปัญหาคือรัฐบาลเขาเพิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจไงแต่ว่ากระตุ้นแล้วไม่มาก็แปลว่ามันยังไม่ดีนั่นเองนะครับเพราะนั้นตัวของจีนก็คงต้องเหนื่อยกันต่อครับยังไม่นับเจอทรัมป์ 2.0 เนาะนะอย่างที่เราคุยกันไปนะการค้าอะไรพวกนี้นะก็โดนอีกนะเพราะนั้นก็ตัวของจีนอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะฮะเราอาจจะแนะนำว่าก็ อาจจะถ้าเงินใหม่อาจจะเลี่ยงๆไปก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเงินเก่าก็อาจจะ maintain นะครับกระจายการลงทุนไว้แค่บางส่วนครับอาจจะมีติดพอร์ตไว้ครับหรือใครที่ติดมาอยู่ก็อาจจะแนะนำว่าแค่โฮไว้นะครับผมก็น่าจะเป็นภาพที่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็สิ่งที่ต้องลุ้นคือถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมันฟื้น มันดีนะครับแล้วมันฟื้นเร็วกว่าที่คาดแล้วมันสู้กับตัวของกำแพงภาษีจากทรัมป์ได้ก็ว่ากันไปนะครับแต่เป็นอะไรที่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะฮะจีนก็อาจจะถ้าถือติดพอร์ตเราจะแนะนำเป็นตัว ESCOF ครับ China Off ครับก็จะเป็นหุ้นจีนที่เน้น offshore ครับเป็นเน้นฮั่งเส็งเน้น ADR ในสหรัฐครับมันจะเป็นพวกหุ้น tech ของจีนเยอะหน่อย Tencent NetEase Alibaba อะไรพวกนี้นะครับซึ่งพวกนี้เขาจะได้ปัจจัยหนุนจากตัวของเรื่องเทคโนโลยี เป็นส่วนอุตสาหกรรมของเขาเองนะฮะก็จะได้ผูกกับเศรษฐกิจน้อยลงหน่อยนะครับผมพวกนี้ก็มาช่วย ให้กองทุนสามารถ จะพอจะยืนอยู่ได้เนาะมันก็อาจจะตัวที่เราไม่ค่อยชอบคือ A share ครับพวก A share มันลิงก์กับเศรษฐกิจโดยตรงแล้วตัวเลขมันมาหายหายนะมันไม่ฟื้นตัวสักทีนะครับ มาดูที่เรื่องของ Bitcoin กันนะครับสหรัฐเมื่อคืนนี้จริงๆไม่ค่อยมีข่าวอะไรครับก็เงียบๆครับก็มีตัวของ Bitcoin ครับที่พุ่งทะลุ 88,000 ไปแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วเล่าไปหมดแล้วฮะเมื่อตอนต้น session ว่าทรัมป์สิ่งที่เขาน่าจะทำได้ก่อนเนี่ยนะครับแล้วน่าจะทำได้โดยที่ไม่ต้องผ่านสภาด้วยเนี่ยนะครับก็คือ เรื่องของตัว ผู้ว่าเนาะผู้อาจจะมีผู้ว่า รัฐมนตรีกระทรวงการคลังแล้วก็ผู้ว่ากลตอะไรพวกนี้นะครับผมก็ส่งมาทีมงานที่รัฐบาลบริหารส่งคนของตัวเองมานั่งปั๊บปรับผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆทางด้าน Finance ทางด้านดิจิทัลสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับพวกนี้ก็น่าจะทำให้บิตคอยน์เนี่ยขึ้นนะสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยขึ้นหมดนะครับก็ ตัวของ Eastspring เราก็เล่าให้ฟังแล้วกันว่าเราไม่ได้มีสินทรัพย์พวกที่เป็นคริปโตหรือว่าดิจิทัลนะครับ ในกองทุนของเรานะครับผมก็แล้วส่วนในมุมของ Eastspring เราเนี่ยเรามองว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับสินทรัพย์ทางเลือกแปลว่าอะไรครับสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นอะไรบ้างทองคำน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับสินทรัพย์ทางเลือกแปลว่าเป็นสินทรัพย์ที่ เราไม่สามารถจะมั่นใจได้ครับว่ามันจะสร้างผลตอบแทนเป็นบวกในระยะยาวนะครับอย่างตลาดหุ้นเนี้ยตลาดหุ้นเนี่ยเราจะมองว่าเป็นสินทรัพย์ปกติสินทรัพย์การลงทุนปกติคือในระยะยาวเนี่ยนะครับถามว่าหุ้นขึ้นกับอะไรครับมันก็ขึ้นกับกำไรบริษัทจดทะเบียนเศรษฐกิจประเทศนั้นๆอะไรพวกนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นพวกเนี้ยมันมี fundamental อยู่ข้างหลังครับมันมี fundamental มันมีรายได้มันมีกำไรมีปันผลมีเศรษฐกิจ back อยู่ข้างหลังเพราะนั้นระยะยาวเราก็มั่นใจว่าจะโตครับเพราะว่าตราบใดก็ตามที่โลกเรายังไม่ล่มสลายเนาะเศรษฐกิจมันก็จะต้องโตนะหุ้นมันก็จะต้องโตโตมากโตน้อยระหว่างทางมีติดลบไปบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่สินทรัพย์ผู้ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกคือสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีเศรษฐกิจกำไรกระแสเงินสดอยู่ข้างหลังครับเป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นลงตาม ความต้องการครับ demand supply ของตลาดนะน้ำมันนะครับทองคำถูกไหมฮะบิตคอยน์ก็เหมือนกันพวกนี้มันไม่ได้ back ด้วยเศรษฐกิจมัน back ด้วยความต้องการถูกไหมน้ำมันก็วันไหนคนทั้งโลกใช้ renewable หมดมันก็ไม่มีใครแล้วที่จะใช้น้ำมันทองคำก็ถ้าวันไหนคนทั้งโลกบอกว่ามาเราไม่ใช้แล้วทองคำเราบอกว่าชอบเพชรมากกว่าไม่เอาเป็นเครื่องประดับหรือเราบอกว่าทองคำเนี่ยเราไม่ใช้เป็นสินทรัพย์ สำรองนะเป็นไม่ใช้เป็นเงินสำรองของโลกแล้วเอาเราไปใช้อย่างบิตคอยน์แทนสมมุตินะ คนก็เลิกใช้นะครับ มันก็เป็นพวกนี้มันมีความไม่แน่ไม่นอนของมันนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับเพราะนั้นในมุมมองของ Eastspring เราก็มองว่าด้วยความที่มันเป็นสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยถามว่ามีติดพอร์ตไว้ได้ไหมนะครับก็มีได้ครับแต่ก็มีเป็นในปริมาณแบบ 5% ไม่เกินอะไรแบบนี้ก็มีติดพอร์ตได้นะครับแล้วอย่าลืมว่ามันวิเคราะห์ยากครับเพราะว่ามันขึ้นกับ demand supply มันไม่เหมือนหุ้นครับหุ้นเราวิเคราะห์เศรษฐกิจวิเคราะห์กำไรวิเคราะห์ธุรกิจวิเคราะห์ดอกเบี้ยวิเคราะห์นายกอะไรก็ประธานาธิบดีวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ได้แต่บิตคอยน์เราต้องวิเคราะห์ว่า demand มาไหม supply มาไหมซึ่งพวกนี้มันแล้วแต่นะฮะมันแล้วแต่จังหวะเวลามันก็จะประเมินยากนิดหนึ่งเพราะนั้นก็มีแค่ติดพอร์ตไว้แค่นั้นก็พอแล้วครับตัวที่เราแนะนำจริงๆก็หุ้นสหรัฐดีกว่าครับเพราะว่าทรัมป์มาเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาษีนะฮะเต็มที่นะครับเพราะนั้นแล้วกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับประชาชนก็มีตังค์เยอะขึ้นแหละครับสำหรับตัวของทรัมป์นั้นก็หุ้นสหรัฐครับอย่าง Eastspring US Blue Chip นะก็จะเป็นตัวที่เราแนะนำให้ลงทุนในช่วงนี้นะครับก็ มาทรัมป์มาแล้วนะฮะหุ้นสหรัฐแพงแค่ไหนก็ต้องมีครับเพราะว่าทรัมป์มาเนี่ยแกเอาเต็มที่อยู่แล้วนะสำหรับสหรัฐยังไงก็กัดฟันครับต้องซื้อแล้วสหรัฐนะครับส่วนทั่วโลกถูกก็จริงแต่ว่าเจอทรัมป์เข้าไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะเราเลือกเป็นประเทศประเทศเอาเนาะสำหรับทั่วโลกครับทั่วโลกเนี่ยเราถ้าถามในมุมมอง Eastspring เราเนี่ยเบื้องต้นเราคิดว่าประเทศที่ซี้กับทรัมป์นะครับแล้วคิดว่าเน็ตออกมาแล้วต่อให้ทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีเขาก็จะยังได้ประโยชน์จากการที่ supply chain มันออกจากจีนแล้วก็ซี้กับทรัมป์เนี่ยก็จะมีอินเดียอินโดฮะที่เราคิดว่า2ประเทศนี้ซี้ฮะซี้คุยได้กับทรัมป์เนี่ยคุยได้นะฮะเพราะนั้นน่าจะโดนกระทบจากทรัมป์มาน้อยน้อยที่สุดนะครับก็อาจจะเลือกเป็นตัวตัวไปครับจีนเนี่ยเสี่ยงสุดถูกไหมฮะอินเดียอินโดเนี่ยเราชอบนะครับว่าเป็น2ประเทศที่เราแนะนำนะครับ โอเคครับสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็มีแหล่งข่าวเปิดเผยออกมาครับหลังจากที่เดือน เมื่อสัปดาห์ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยุโรปเขาไปตั้งกำแพงภาษีรถนำเข้ารถยนต์ EV จากจีนนะครับผมก็ตลาดก็จับตากันครับว่าคุยได้ไม่ได้นะครับก็ปรากฏล่าสุดมีข่าว วงในหลุดออกมาครับว่า ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> คือไร้วี่แววตอนแรกเราคิดว่าคุยกันได้ก็สงสัยจะไม่ได้ครับผมเรื่องของภาษีนั่นแล้วนะฮะพอจีนกับยุโรปคุยกันไม่ได้ยุโรปตั้งกำแพงภาษี EV ไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็พวกที่เป็นของจีนจะโดนเยอะหน่อยครับผม BYD Greedy SAIC พวกนี้เป็น EV จีนพวกนี้โดนภาษีเต็มที่ Tesla ของสหรัฐซี้กันก็โดนน้อยหน่อยนะฮะแต่หลังจากนี้ก็ถ้ามันคุยกันไม่ได้ครับคือยุโรปเนี่ยเขาอยากให้จีนเลิกสนับสนุน EV ซึ่งให้มันเลิกทั้งประเทศสนับสนุน EV เนี่ยคงทำไม่ได้นะมันก็ต้องลงมาที่ข้อย่อยๆครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ยอมยกเลิกการอุดหนุน EV เนี่ยงั้นก็ต้องจำกัดส่งออกนะอะไรอย่างนี้ก็มันก็คง ตามแหล่งข่าวก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องนั่นเองนะฮะก็หลังจากนี้ก็คงต้องดูครับว่าจีนจะตอบโต้ยุโรปอย่างไรจะตั้งกำแพงภาษียานยนต์ไหมถ้าตั้งกำแพงภาษียานยนต์ปั๊บกับหุ้นยุโรปก็โดนเต็มๆหุ้นเยอรมันโดนนะครับผมหรือว่าถ้าตามแหล่งข่าวจีนก็บอกบางเขาบอกเขาอาจจะเริ่มจากการตั้งแบบสินค้าคือเนื่องจากเยอรมันเนี่ยนะครับในการโหวตตั้งกำแพงภาษี EV เนี่ยเยอรมนีเนี่ยเขาโหวตไม่เห็นด้วย จีนก็เลยบอกว่าเบื้องต้นอาจจะไปตั้งกำแพงภาษีพวก ไวน์บรันดีอะไรพวกนี้นะฮะก็ให้มันโดนฝรั่งเศสซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยเป็นหลักก่อนถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะดีครับเพราะว่าหุ้นน้ำหนักโดยรวมของหุ้นยุโรปเนี่ยมันจะไปหนักยานยนต์ถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าเป็นหุ้นฝรั่งเศสมันก็ขายสินค้าแบรนด์เนมมันขายทั่วโลกมันก็อาจจะ มากระเทือนน้อยหน่อยถ้าเป็นตามข่าวเบื้องต้นแต่ก็คงต้องเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นนี้นะครับก็ยุโรปช่วงนี้เราก็ค่อนข้างจะร้อนๆหนาวๆครับก็อาจจะแนะนำว่ามีไม่ต้องเยอะครับก็แค่ติดพอร์ตเอาไว้แหละฮะยุโรปจะมีเรื่องปัจจัยบวกจากดอกเบี้ยขาลงลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแต่ว่าสิ่งที่โดนก็คือการเมืองครับทั้งกำแพงภาษีทะเลาะกับจีนนะครับกับทรัมป์ก็ไม่รู้จะทะเลาะไหมนะครับแล้วก็การเมืองในฝรั่งเศสเองนะครับ กับตัวของ อิตาลีนะครับฝรั่งเศสอังกฤษนะพวกนี้สภามีปัญหามีทะเลาะกันอยู่ภายในทั้งหมดเลยก็จะเป็นทั้งบวกลบครับเพราะนั้นแล้วยุโรปช่วงนี้เราก็จะแนะนำว่าควรมีติดพอร์ตไว้บางส่วน 10% อะไรพวกนี้นะครับก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวของยุโรปนะครับของเราก็ Eastspring เรามีกองเดียวครับ ESEG นะ European Growth ก็สามารถติดพอร์ตเอาไว้ได้ครับผมแต่ก็จะผันผวนหน่อยนะช่วงนี้นะครับตัวที่เราชอบเลยก็อย่างที่ว่าครับตัวของสหรัฐ US Blue Chip นะครับอินเดียอินโดพวกนี้นะมึงชอบเลยนะครับซัดได้เลยนะครับพวกนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียการลงทุนที่เราแนะนำในช่วงนี้นะครับก็ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ